สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับเราจะชมพิมพ์พระนะครับที่หาเจอยากนะครับก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองตะเกียบทะลุซุ้ม ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็ จะเจอมักจะเจอแต่เป็นพุทธศิลป์ที่เป็นสุโขทัยนะครับที่เป็นเกศทะลุซุ้ม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้นะครับ เราพูดถึงเรื่องของงานอนุรักษ์ศึกษาพุทธศิลป์พระสมเด็จนะครับ PSDA Award ซึ่งเคยจัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นการมอบรางวัลคนที่อนุรักษ์พระสะสมพระแล้วก็ เหมือนกับทำการประกวดเข้ามานะครับ รอบนี้นะครับจะเป็นรอบที่ได้มาตรฐาน ISO แล้วด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นการประกวดที่ปูพื้นฐานนะครับสู่การเป็นสากลแล้วก็ ทุกอย่างนะครับจะขยายผลนะครับ ไปสู่ต่างประเทศนะครับแต่ง่ายที่สุดก็คือขยายผลไปทางออนไลน์ก่อน โดยพระนะครับทุกองค์ที่ตรวจเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเราเปิดพื้นที่นะครับของเจ้าพระยา JPY เนี่ยที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมเนี่ยให้ท่านสามารถเอารูปพระของท่านไปตั้งไปวางไว้ได้ พระที่มีผลแลบผลตรวจแล้วก็นะครับ สามารถเปิดห้องของตนเองนะครับเปิดพื้นที่ของตนเองนะครับเข้าไปลง2นะครับจะมีการทำ NFT ซึ่งอธิบายในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในมาตรฐาน ISO ที่ทำใหม่นี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยการประกวดเนี่ยเราก็จะมีการ ถ่ายทอดสดให้ด้วยนะครับคลิปต่างๆนะครับมีทำไว้ให้แล้วก็ทำให้กับพระทุกองค์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีประวัติมีฐานข้อมูลพระนะครับที่อยู่ในรูปแบบออนไลน์สามารถเผยแพร่ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าคุณค่าเพิ่มนะครับ ให้กับองค์พระซึ่งมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่ทำงานประกวดอย่างที่บอกการประกวดนะครับพุทธศิลป์เนี่ยพระจำเป็นจะต้องผ่านการตรวจมาตรฐานก่อนซึ่งอันนี้เป็นปกติ ถามว่าเราตรวจเราก็ได้ผลการตรวจเห็นไหมครับแล้วก็ท่านสามารถเอาไปอัพลงในพื้นที่นะครับที่มีให้ฟรีด้วยนะครับ ของเจ้าพระยา JPY นะครับก็จะเป็น Marketplace นะครับหรือเป็นตลาดออนไลน์ท่านก็สามารถ เอารูปแล้วก็ผลแลบไปได้นอกจากนั้นยังได้ NFT ด้วยเพราะเนี่ย นะครับการตรวจรับรองมาตรฐานในครั้งนี้สำหรับการประกวดนะครับครั้งนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มค่ามากๆเรียกว่า ก็คือทำมีแต่ได้ครับได้ผลเก็บไว้ด้วยได้โลกออนไลน์ไว้ด้วยได้นะครับบัตร NFT ด้วยนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้ำสมัยหมดนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่สะดวกสามารถเดินทางไปที่พัทยาได้เลยนะครับซึ่งเราก็มีการ ให้เบอร์หรือจะโทรมาที่เบอร์ที่นี่ก็ได้ครับแล้วก็ประสานงานนะครับ ซึ่งเบอร์ติดต่อที่มูลนิธิพลังบุญเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบายนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ไม่สะดวกไปท่านสามารถเอามาส่งเนี่ยได้ที่ ก็คือห้องเดียวในห้องมูลนิธินะครับแต่ว่าจะมีอีกองค์กรหนึ่งก็คือ PSDA Standard นะครับโดยทางอาจารย์สมชัยเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็จะนั่งก็คือรับพระเอาไว้ครับแล้วก็นะครับส่งให้กับ นะครับ พันธมิตรเครือข่ายนะครับที่อยู่ในกระบวนการมาตรฐาน PSDA นะครับ ซึ่ง PSDA นี้นะครับของเราก็ประกอบด้วยหลักการด้วยกันคือ1ก็คือตัว P คือ principle นะครับก็คือหลักการนะครับ ทั้งหมดต้องอยู่บนหลักการนะครับหลักการวิทยาศาสตร์นะครับเชิงวิชาการประวัติศาสตร์นะครับ S ก็คือ System นะครับมีระบบนะครับมีระบบ ทุกอย่างทำก็คือต้องมีระบบมีระบบการจัดการระบบการบริหารจัดการนะครับ D Data นะครับอยู่บนการเก็บบนฐานข้อมูลซึ่งปัจจุบันเราก็มีทำข้อมูล นะครับในรูปแบบของดิจิตอลนะครับมีการเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์ด้วยนะครับ PSDA ตัวสุดท้ายครับ Analysis ก็คือทั้งหมดต้องมีการวิเคราะห์นะครับไม่ได้ว่าเป็นการจำมาเล่ากันบอกต่ออย่างเดียวนะครับ ต้องมีการวิเคราะห์จากผลการตรวจทั้งหมดและตัวสุดท้ายคือคำว่า Standard ก็คือมาตรฐานนั้น PSDA Standard ก็คือนะครับมีหลักการ ระบบมีข้อมูลนะครับวิเคราะห์และทั้งหมดเป็นมาตรฐาน อันนี้คือหลักการนะครับของ PSDA Standard นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาชมพระด้วยกันครับ นะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับเราเห็นเลยว่าพระนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นสุโขทัยนะครับหนึ่งเราดูซุ้มครับลักษณะค่อนข้างจะสมมาตรและชลูดถ้าเป็นสุโขทัยใช่ไหมครับบริเวณนี้เนี่ยจะหักมุมนะครับตรงนี้เลยสัดส่วน Golden Ratio นะครับกรอบกระจกฝั่งนี้นะครับจะลงมาไม่สุดบริเวณนี้นี่คือถ้าเป็นสุโขทัยนะครับคราวนี้พอเป็นอู่ทองปุ๊บหนึ่ง ใบหน้าจะใหญ่นะครับ บริเวณนี้นะครับจะมีลักษณะลาดเอียงขึ้นมาไหมครับ ส่วนพระเกศเนี่ยเป็นลักษณะกรวยลงมาเป็นสามเหลี่ยมแต่เผอิญตรงนี้ทะลุสูงเดี๋ยวค่อยดูใกล้ๆนะครับ อกนะครับจริงๆอกเนี่ยไม่เป็นตัว V ก็จะเป็นทรงกระบอกตัวนี้จะดูลากตรงมาเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเฉียงเล็กน้อยบริเวณนี้นะครับ บริเวณเข่านะครับขวามือเราจะมีลักษณะใหญ่ยกนะครับ และเห็นชายจีวรเนี่ยบางบ้างหนาบ้างนะครับ และพระเนี่ยจะไม่มีแข้งสันแข้งสันคืออะไรครับถ้าเกิดคนที่ดูสุโขทัยก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นแข้งสันก็คือจะมี ตรงนี้ครับจะนูนขึ้นมานะครับเป็น ข้อเท้ากับฝ่าเท้าซ้ายเนี่ยนะครับนูนขึ้นมาบนเข่าขวาซึ่งเนี้ยจะไม่เห็นนะครับสำหรับอู่ทองอันนี้ให้ดูเกศทะลุซุ้ม อันนี้หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ พอมาดูฐานคมขวานครับอันนี้เอกลักษณ์เฉพาะอัตลักษณ์เฉพาะองค์เลยครับ บริเวณซ้ายมือเรานะครับก็จะ เนี่ยเป็นเหมือนหัวเรือครับ เนี่ยจะแหลมขึ้นไปเลยนะครับ แต่พอด้านขวามือเราปุ๊บเนี่ยจะค่อนข้างชันขึ้น นั้นมุมเนี้ยก็จะเป็นมุมที่เป็นมุมแหลม แทงเข้าไปเลยนะครับ ด้านขวาก็จะชันขึ้นนะครับก็ จะดูลักษณะไม่สมมาตรคือฐานแข้งสิงห์เนี่ยคือไม่สมมาตรเลยจะผิดกับสุโขทัย สุโขทัยเนี่ยก็คือคมขวานฐานสิงห์จะเท่าๆกันนะครับ ส่วนฐานเขียงนะครับฐานล่างสุดเนี่ยก็คือจะเฉียงทั้งคู่ นะครับให้ดูขวามือก่อนเนี่ยมีมุมมนบ้างเฉียงบ้างมากน้อยบ้างนะครับแล้วก็ ในลักษณะพระกลุ่มพิมพ์นี้เนี่ยขอบข้างส่วนใหญ่จะเรียบนะครับให้ดูนะครับ ขอบข้างจะค่อนข้างเรียบนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับขอบข้าง เรียบนะครับ แล้วก็ องค์นี้นะครับมีลักษณะหนึกแกร่งนะครับก็คือด้านหลังเนี่ยมี ลักษณะของเนี่ยมีรอยปูไต่ให้เห็นนะครับ ก็ถือว่าพระนะครับ มีความสวยงามแล้วก็คือเป็นองค์ที่ ถือว่าหาได้ยากนะครับแต่ว่าท่านอาจจะมีนะครับอาจจะมีหลายคนอาจจะมีก็เดี๋ยวมาแชร์กันนะครับ อันนี้เวลาเราดูนะครับพระเนี่ยอยู่ที่เนื้อหลายคนถามอะไรคือแคลไซต์นะครับต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านเห็นเป็นประกายประกายตรงเนี้ยที่ผมมักจะพูดว่าพระหนึกแกร่งเรามักจะเจอแต่หนึกนุ่มบางทีเราไม่เจอตรงนี้ครับก็คือเป็นลักษณะของผลึก ซึ่งผลึกนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปอธิบายตอนอยู่ที่ยืมอุปกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในการวิเคราะห์นะครับ พวกนี้นะครับ คือแคลไซต์ก็ดีแคลเซียมคาร์บอเนตก็ดีมันคือสูตรเดียวกัน ก็คือนะครับ อยู่ในสูตรสมการเคมีเดียวกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเห็นเป็นหนาไปอะไรแล้วพวกนี้เกิดขึ้นได้ตลอดนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุด้วยนะครับ อันนี้พอเรามาดูองค์พระเราก็จะเจออย่างนี้กลุ่มที่เป็นผลึกเนี่ย ถามว่ากลุ่มที่เจอแบบนี้คือเนื้อเนี่ยจะต้องหนึกแกร่งก็คือด้านหลังเนี่ยเราจะเจอ ด้านหลังก็คือมีพวกกลุ่มรอยปูไต่ต่างๆนะครับคราวนี้พอเรามาดูที่องค์พระนะครับ ซูมแบบลึกๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ผิวเนี่ยที่เป็นพระหนึกแกร่งเนี่ยก็จะเหมือนกับขาวงาช้างนะครับเนี่ย ลักษณะมันขาวงาช้างนะครับ ถามว่าเจออันนี้ ต้องดูครับว่าที่เราเห็นเนี่ยใช่เป็นผงตะไบทองไหมนะครับ ที่ดูแล้วก็ทำไมครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าใช่เนี่ยก็จะเป็นประกายอีกแบบหนึ่งซึ่งเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อละเอียดนะครับกลุ่มนี้เนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยเจอมวลสาร แต่ตรงนี้ก็คือลักษณะผลึกนี่แหละนะครับที่มี ส่วนด้านข้างๆที่เห็นขาวๆ บางคนก็เหมาว่าคือผมว่าเรียกเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตดีที่สุดเพราะว่าอันนี้ก็มาจากปูนเหมือนกันจากปูนขาวที่ผุดขึ้นมานะครับ ที่บางทีเราดูแล้วเหมือนกับเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์นะครับ อันนี้ถามว่าองค์นี้เราก็ต้องมาดูมวลสารอื่นแล้วนะครับว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ พวกกลุ่ม หิน เหล็กดำเนี่ยมีอยู่นะครับเนี่ยให้เห็นนะครับเยอะด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มแร่เหล็กเพราะมีความมันเงา สีดำนะครับ หลายคนเรียกว่าขี้เหล็กไหลถ้าเกิดใครเป็นคนนักสะสมเหล็กไหลเนี่ยก็จะพบนะครับว่าเป็นลักษณะนี่แหละดำๆนะครับ อันนี้ส่วนพระซุ้มกอกำแพงเพชรต้องดูนะครับว่าตรงนี้ใช่หรือไม่นะครับ อันนี้เหมือนใช่ครับเป็นลักษณะเหมือนสีดินเผานี่แหละจะมนๆหน่อยแต่ว่า น้อยมากนะครับองค์นี้ถือว่า มวลสารน้อยนะครับแต่ก็เจอนะครับ แต่เนื้อเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเราดูโอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะเกศที่ทะลุซุ้มนะครับ ไม่ได้พาดซุ้มนะครับอันนี้คือชนมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นเป็นเนื้อเลยแล้วก็ทะลุนะครับ ส่วนอื่นนะครับอาจจะอยู่ถูกบดบังอยู่นะครับแต่ว่าเราเจอพระซุ้มกอเนี่ยอยู่นิดเดียวนะครับอยู่จุดหนึ่งแต่ยังไงก็ต้องเจอนะครับต้องหาเจอนะครับ เพราะถ้าหาไม่เจอเนี่ยอยู่ในเกณฑ์คุณภาพเราก็ตกบริเวณนี้ก็ นี่มีโอกาสที่จะใช่นะครับแต่ว่าอยู่ใต้ผิวนะครับออกเป็นสีน้ำตาลดินเผาเนี่ยนะครับ นั้นการวิเคราะห์การดูเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับดูดีๆดูนี่บ้าง นะครับ กล้องนี้นะครับก็ นี่อาจจะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อันนี้ดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังเราก็เจอรอยปูไต่ เจอเยอะนะครับ นี่เป็นกลุ่มที่เป็นดินเผานะครับก็คือกลุ่มพาซุ้มกรเนี่ยแต่ว่า น้อยนะครับน้อยแต่ก็เจอนะครับ แร่เหล็กเจอไปแล้วนะครับเจอไปแล้วนะครับ หินดินหยกเขียวไม่เจอ นะครับแต่เราก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเจอทุกอย่างนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเป็นพระที่ทำมือนะครับ กลุ่มนี้ก็ใช่แต่ว่าเล็กมากนะครับเล็กน้อยมากนะครับ นี่ก็ถือว่า มาอธิบายนะจริงๆแล้วการสแกนเนี่ยก็ใช้แยกแยะในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ในกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กก็ดีกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มที่เป็นซิลิคอนก็ดีที่ผสม นะครับกลุ่มที่เป็นเกสรดอกไม้เป็นดินก็ดีกลุ่มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับแล้วก็แร่เหล็กที่เจอนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีความสำคัญนะครับสำหรับองค์นี้นะครับดูไปพร้อมๆกันก็ถือว่า อยู่ในจุดที่หายากดูนะครับอกเนี่ย บริเวณนี้ถ้าจะเป็นเส้นตรงเป็นอกกระบอกเลยมี2แบบนะครับอู่ทองแม่งก็จะเป็นตัว V อย่างนี้มาเลยนะครับ ถ้าตรงนี้ตรงเป็นกระบอกปุ๊บเนี่ยบริเวณนี้จะเฉียงเล็กน้อยนะครับเนี่ยขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นสุโขทัย ก็จะผ่าอย่างนี้มาเลยครับเราจะเห็นลักษณะแบบ ไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบนี้และเพิ่นองค์นี้เนี่ยมีกลุ่มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตจากปูนขาวขึ้นมาด้วยนะครับทำให้เราเห็นพระอาจจะดูผอมนิดนึงจริงๆแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้อย่างนี้นะครับผมให้ดูนะครับลักษณะ นะครับแล้วก็บริเวณเข่าที่ยกก็คือบริเวณนี้จะใหญ่ หัวเกสรมีชายจีวรนะครับแต่ว่าข้อเท้าจะไม่เห็น เรียกว่าแข้งสันถ้าเป็นพิมพ์สุโขทัยใช่ไหมจะเป็นข้อเท้าขึ้นมาเงี้ยอยู่บริเวณนี้นูนมาเลยครับนูนมาเลยแล้วก็ทับอยู่บนเข่า นะครับผมอ่านให้ดูชัดๆส่วน คมขวานฐานสิงห์นะครับเราเห็นได้ว่าซ้ายมือเราเนี่ย จะเป็นมุมแหลมเนี่ยให้ดูผมทำให้ดูนะครับอย่างนี้นะครับ ในขณะที่ด้านขวามือนะครับก็จะชันตั้งขึ้นมาอย่างนี้ ถูกซึ่งอันนี้คือ ลักษณะเฉพาะนะครับ จริงๆฐานเขียงเนี่ยก็เฉียงทั้งคู่นั่นแหละนะครับแต่ด้านนี้ก็อาจจะเฉียงเล็กน้อยนิดหน่อยแต่จะแตกต่างกับคือถ้าดูบ่อยครับด้วยความละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับจะแตกต่างจากพิมพ์สุโขทัยเลยครับ ครับชมไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ที่ถือว่าพุทธศิลป์ที่เป็นทะลุซุ้มเนี่ยหายากนะครับในกลุ่มที่เป็นพุทธศิลป์อู่ทอง แล้วก็ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ว่าทำไมถึงจัดเป็นอู่ทอง1 2 3เนี่ยนะครับผมอิงตามพระพุทธรูปนะครับแล้วก็ทำเป็นตัวมาตรฐานเดี๋ยวจะมีการจัดอบรมนะครับหลายคนถามมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูวันเวลานิดนึง ทีนี้คนที่จะมาเป็นกรรมการหมายความว่าท่านอบรมกรรมการแล้วเนี่ย ท่านจะมาประกวดก็ได้ถ้ามาประกวดในสนามนั้นท่านก็จะไม่ได้เป็นกรรมการแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดใน สนามนี้หรือการประกวดครั้งนี้ท่าน อบรมผ่านแล้วแล้วอยากจะเป็นกรรมการนั่นหมายความว่าถ้าเป็นกรรมการในรอบนั้นก็ส่งประกวดไม่ได้อันนี้เป็นปกติครับ คือถ้ารอบไหนที่เราเป็นกรรมการเราก็ไม่เป็นผู้ประกวด รอบไหนที่เราเป็นผู้ประกวดเราก็ไม่ต้องเป็นกรรมการแต่การอบรมและลายเส้นนะครับหรือ ความเป็นกรรมการเนี่ยยังมีอยู่แค่ว่าในการประกวดครั้งนั้นเนี่ยเรา จะเป็นใครเราจะเล่นบทบาทไหนแค่นั้นครับ นั้นไม่มีอะไรครับคือทุกคนสามารถอบรมได้อบรมก็ได้ความรู้ด้วยและรอบไหนอยากจะเป็นกรรมการก็เป็นกรรมการรอบไหนอยากจะเป็นผู้ประกวดก็เป็นผู้ประกวดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ